พี่วิง พี่วิงเขียนหนังสือหรือเปล่าหืม พี่วิงเขียนหนังสือใช่ไหมลูก ใครบอกให้ฉีกหนังสือ ฮะ ใครสอนให้ฉีกหนังสือลูก จะอ่านไหมหนังสือ พี่วิงดูพ่อมองหน้าพ่อ ใครสอนให้ฉีกหนังสือ พี่วิง พี่วิง พี่วิงฉีกใช่ไหมเนี่ย ฮะ พี่วิง พี่วิงมองพ่อนี่พี่วิงพี่วิงมองพ่อ ทีหลังจะฉีกไหมหืม ทีหลังจะฉีกไหม ทีหลังจะฉีกอีกไหมลูก ขอโทษขอโทษค่ะ ทีหลังจะฉีกไหม ทีหลังจะฉีกไหมหนังสือไม่อ่านนะถ้าฉีกอีกอ่ะ ทีหลังจะฉีกหนังสืออีกไหม พี่วิง พี่วิง นี่พ่อไม่อ่านเลยไม่อ่าน ทีหลังไม่ฉีกหนังสืออีกนะพี่วิง พี่วิงมองพ่อมองพ่อมองหน้าพ่อเลย ทีหลังจะฉีกหนังสืออีกไหมลูก ไม่ให้อ่าน พี่วิงฉีกหนังสือเห็นไหมเนี่ยขาดหมดแล้ว พี่วิงรู้ไหมว่าฉีกหนังสือมันไม่ดีอะลูก ไม่ให้อ่าน ไม่ให้อ่าน พี่วิง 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 มองหน้าพ่อนี่ มองหน้าพ่อพี่วิง ทีหลังจะฉีกไหม ขอโทษข้าก่อนขอโทษ ไม่ฉีกแล้วนะ อ่ะ ไหนหาช้าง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  ช้างอยู่ไหน เปิดหาช้างให้พ่อเลย มาลงมาเปิดหาช้าง หาช้างหาช้างไหนช้างไหนช้าง ไหนช้างยังไม่ใช่